สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ โอ้ยหน่อไม้ เผามื้อนั่นเด้อนี่ เอามาแกงก็ได้เอามาซุปก็ดีแซ่บคือกันเบิด โอ้ยเนาะ นี่นะครับ กลับมากะล้างรถ ก็ยังบ่ล้าง มาแกงหน่อไม้เพื่อสิมาซอยมาล้าง เผาก็ยุงกัดนะครับก็สิได้กินบ่ได้แม่นง่ายๆเด้อครับเด้อซุปหน่อไม้นี่ก็ได้ เนาะ เอาอันนี้ต้มใส่ใบยะนางนะครับส่วนอันนี้ก็ เอามาทำซุปนะครับ เราก็มีเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็หน่อไม้ที่เผาไว้ก็จะทำทั้งแกงด้วย แล้วก็ทำซุปนะครับซุปก็คือตำหน่อไม้นี่แหละครับ แต่เราจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือเราจะใส่
อ่าว่าใส่ในนี้ไปเลยนะ
ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วพริกคั่ว
เนาะ
เอาปรุงเลย นี่นะครับข้าวคั่วพริกคั่วอันนี้ก็ เดี๋ยวจะตำเดี๋ยวจะเอาข้าวคั่วลงไปก่อนนะครับจะซุปก่อนเนาะ
ซุปส้มบ่ซุปส้มใส่บักนาวบ่
จะกินส้มบ่
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว
อ่ะแกะอันนี้ออกมา <coughs> พริกออกมา อ่ะ นะครับกินแบบง่ายๆนะครับกินแบบง่ายๆวันนี้ ครัวแบบว่า ครัวเนี่ยเปิดหน้าบ้านก็ได้หลังบ้านก็ได้นะครับเคลื่อนย้ายได้ตลอด
ๆบ่มีครัวเป็นหลักเป็นแหล่ง
บ่มีเป็นแรงเอาเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดลงไปก่อนนะครับเอาเห็ดหูหนูลงไปก่อนเนาะ
มาตักหน่อไม้มาเลยจ้ะ
เอาเห็ดหูหนูไปก่อนนะครับ
หน่อไม้
เนาะ
หนูให้ฟังไปพร้อมเลย
เอามา ลงไป โอ้แซ่บเนาะ อันนี้อยู่สกลนะครับผมอยู่บ้านที่สกลนะครับ บางคนก็อาจจะแบบว่าอ้าว จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเนาะห้องนี้เนาะ แถวนี้ก็มีเหมือนกันเอามาปล่อยไว้นะครับ โอ้ยซุปก็เป็นตาแสบแกงก็เป็นตาแสบ มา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 ทานข้าวด้วยกันนะครับวันนี้ แกงหน่อไม้
เอาข้าว
เขาเรียกว่า ซุปหน่อไม้แกะเราบอกพริกเอาพริกมาใส่ พริกกระเทียมลงไปเลยครับนี่
หน่อย
เมียยังวอน้อยอยู่ได้นี่เพิ่นหิวข้าวแห้งได้นี่เนาะ หิวข้าวแห้งเบิ่งทรงแล้วนี่
กินข้าวกล้องเดียวตั้งแต่เช้า
ขาดไม่ได้ก็คือนี่นะครับ หอมนะครับหอม
หอมผักแพรว
นี่ผักแพรวรวมนะครับ เอาน้องนิว
ซุปหน่อไม้นี่ขาดบ่ได้เลยนะคะ
จับให้หน่อย มาดูนี่ซุปหน่อไม้นี่
ยาวยาวหรือว่ายาวยาว ลกโคกเกกกระโดกโคกเกกโอ้ยสมเพิ่นไปนั่งเผาให้เนาะค่ะเนาะ
ว้ายมื้อนี้ผัดคือเผาให้เราผัดคือบ่อนั่นสะดอกว้า
งานเมียอยู่ผู้เดียวฟ้าวขับรถลงมาว่าสันเฮ็ดเวียกแล้วอยู่ร้าน
โอ้ยอยากให้ได้กินซุปหน่อไม้นี่แล้วเผายุงกัดเลย
อยากให้เมียได้กิน เป็นตาฮักเป็นตาแพงเนาะค่ะเนาะโอ
ใส่น้ำปลาร้าจะน้อยบ่ครับ
้ เมื่อกี้ใส่เข้าไปในต้ม
ใส่
อ๋อแยกคือแยกมาแล้ว เบิ่งหน้า กินเป็นตาแซ่บเป็นตานัวให้ เผ็ดหรือยัง
ครับใส่น้ำอีกเนาะ
ตักน้ำยานางมาใส่จักหน่อยใช่ไหม
แต่เอาน้ำยานางนี่ใส่ก็ได้นะครับเวลาทำซุป นัวเหมือนเดิม ใส่ข้าวคั่วอีก
น่าจะเผ็ดกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง ใส่เยอะๆเลยข้าวคั่วกับพริกป่นนะ
โอ้ พริกนี่ไม่ได้ธรรมดาแล้วนะพริกอันนี้นะน้องนิว
เผ็ดเหรอ
พริกแบบจินดาน่ะน้องนิว
ไม่น้ำลายสอ
เอาน้ำมะนาวใส่จังหน่อยก็ได้ถ้าชอบเปรี้ยวๆจังหน่อยเปรี้ยวตัดนิดหน่อย
ว้าย บอธรรมดาก็ได้ครับไหนดูหน้าสิตักขึ้นมาโชว์ดิ ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม
ไม่เผาเองเอามาซุปเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ
้ ซุปหน่อไม้นะคะมานะคะมาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ
ก็แกงหน่อไม้บัดนี้
อันนี้ก็แกงอีก
แกงหน่อไม้อันนี้เห็นบ่นี่แกงใส่เห็ดปาด ที่จะบัวขึ้นมาเนาะเท่าเนาะ
เดี๋ยวเสียบให้
โอ้ยนี่
เอาอะไรมาเลขก็ไม่ยอมกันแล้วนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ หมูกระทะกับบเลี่ยนใจแหละ
เดี๋ยวจะใส่ผักกันแล้วล่ะมัน
น่ากินน่ากินน่ากิน
ชิมก่อนเด้อชิมก่อนเด้อ อร่อยมาก
อันนี้ก็มีเป็น ผัดกะหล่ำผัดน้ำปลานะคะอันนี้ฝีมือน้องสตัง ผัดมาให้พ่อกับแม่กินเนาะค่ะเนาะ เป็นแต่ฮักเป็นแต่เพลงลูกก็ได้
กะหล่ำผัดน้ำปลาในอาหารเหลาเลยนะ
ใช่ อร่อยนะคะสตังเขาชอบเมนูนี้แล้วก็ชอบทำนะคะเมนูนี้นะ
อร่อยมาก สตาร์ทเสร็จแล้ว
ตังกินเลยไหมนี่ลูก
กินกินกิน
โอเคโอเคโอเค มา
นะนี่นะ
โอ้ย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 
ไม้หมด ถ้าชอบเปรี้ยวๆกับปาดมะนาวใส่จังหน่อยเด้อ
ผักเยอะๆนะคะ ผักแพรวผักชีต้นหอมนะคะเป็นหอมรวมเนาะ
หอมรวมเลยแหละเนี่ย ใส่ผักแพรวนี่มันจะได้อารมณ์ของซุปหน่อไม้แบบ
ใช่ ดังเดิมดังเดิม original original
ดั้งเดิมเลยแหละผักแพรวนี่นะ
นี่นะคะผักเยอะๆเครื่องหอมเยอะๆนะคะมันจะอร่อยมากๆเลยนะคะ เอามากินคู่กับผัดกะหล่ำน้ำปลา
แกงหน่อไม้เนี่ยแบบนี้นะ
มีไข่ <laughs> ไข่เค็มมีไข่เค็มเจมๆมา2ลูกนะคะ
แล้วไม่ก็ใส่กะละมังนี่แล้วน้องเอ๋ย
นี่แล้ว อันนี้จะเสร็จแล้วอันนี้จะเสร็จแล้วแกงหน่อไม้นะคะ กินแบบตะมุตะมินี่แหละค่ะ อร่อยอร่อยสดร้อนๆนะคะสดกรกกรกสดกรกกรก ฮะ
ไม่ได้ใส่พริกเลย
จำพริกป่นเอา คักๆเอาคักๆล่างฮอตโคกบ่เนี่ย ผสมประสานปนเปกันไปหมดแล้วนะคะ
โอ้สุดยอดเลยนะแกงหน่อไม้รุ่นนี้นะ ใส่ผักแล้วก็จบเลยนะครับพี่น้องเอ๋ย
มาละค่ะมาละ
ซึ่งเงี้ยซึ่งเงี้ย ชีเวียดนามผักชีเวียดนาม
ความอร่อย
ผักชีเวียดนามอันนี้นะ
ตัวนี้มาทำใส่ผสมในเนื้อหมูยอก็อร่อยนะคะผักชีเนี่ยแซ่บหอม
อืม
โอ้ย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 ทรมานจิตใจใครหรือเปล่า <laughs> ทรมานจิตใจใครไหมคะ ขนาดคนถือกล้องก็ยังทรมานจิตใจตัวเองนะคะ โอ้ย หน่อไม้หน่อไม้ มานะคะมานะคะ
ได้เลยเนาะ ปิดไฟเลยเนาะ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ ร้อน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 
ร้อนจากเตาไว้ได้นี่
กินง่ายๆนะคะ เทใส่กระมังเลยบอกที่รัก
แม่น
นั่นเด้ที่จับมืออยู่ข้างหลังนะนั่นไงข้างหลังเธอนั่นไง
อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยเนาะ นี่ก็ได้
จับมือข้างเดียวกัน นี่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 
อืม
ร้อนอยู่นะร้อนอยู่นะ
อืม
กินเป็นกระมังนะคะ
อืม
มาเด้อค่ะ
ปาดนี่ห้อยหน่อไม้เผาได้นี่หน่อไม้เผาแท้ได้นี่ นี่นี่นี่
มันเป็นรอยเผายังรอยไหม้อยู่นะคะ <laughs> มานะคะ
นี่ หน่อไม้เผาแท้
วันนี้มีแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ ผัดกะหล่ำของพี่สตังนะคะ แล้วก็ของนิวมีเสริมเป็นไข่เค็มอีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งลูก มาค่ะมาค่ะกินกันแบบง่ายๆนี่แหละค่ะบ้านๆเฮานี่แหละแซ่บที่สุดแล้ว
อืม ตักถ้วยแบ่ง
เอาดูค่ะเอาดูเอาดู สดโกโกรกให้เบิ่งดูจะคำนี่
เดี๋ยว
ยกขึ้นมาสูงๆ ละ ลวกปากซะเนาะอีพอคอย
อืม ว่าบ้าง
แซ่บแซ่บแซ่บ นะคะทานข้าวด้วยกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อร่อยขาดแต่ลูกโดด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กาแฟกกอกกันด้วยนะคะ และอย่าลืมเดี๋ยวจะพลาดคลิปนะคะต้องกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะมากินเป็นตาแซ่บเฝ้าไปกินข้าวกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ